เสกสรรเดินมารอแล้วครับ อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ โอ้โหเสกสรรเจอเสิร์ฟจี้เจ้าเกยาครับ ยังชงกลับมาได้สวยครับ ชงสวยอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับโอ้โหเจ้าภูมิเตะหนักหน่วงจริงครับ กระดงเลชงห่างแต่ยอครับภูมิบะขามเกี่ยวหลังเท้าครับ ชงค่อนข้างห่างครับ ติดเกี่ยวครับ มินตาจีโอ้โห เตะยัดลำตัวเจ้าภูมิเลยครับ เสิร์ฟ เสกสรรเปิดขวาแตกครับ ภูมิบะขามเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับเสกสรรยังชงได้สวยครับ เกยาเปิดหัวได้สวยครับ พลิกเน็ตไปภูมิบะขามเปิดไม่ออกครับต้องลากเล่นเองครับ ลงมาได้สวยครับ เสกสรรเปิดขวาได้ครับ โอ้เล่นเองครับ เกยาเปิดได้ครับ เอาติดเกี่ยวเจ้าภูมิครับอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เอากลับไปคืนทันควันครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คู่เอกของวันนี้ครับ เสกสรรทับทองเจอกับมินตาจีครับ ลูกแรก มินตาจีเซฟออกครับ ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 40,000 ครับ 0-0 ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ 0-0 ครับมินตาจีเสิร์ฟยอด เสกสรรเดินมารอแล้วครับ อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ 0-0 โอ้โหเสกสรรเจอเสิร์ฟจี้เจ้าเกยาครับ เกยานี้เป็นอดีตทีมชาติของพม่าเหมือนกันนะครับเป็นตัวเตะนะครับ 1-0 ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ จี้เกยาเหมือนเดิมครับเปิดไม่ดีครับ เสิร์ฟได้2แต้มติดครับ มินตาจีขอเวลานอกก่อนเลยครับ 2-0 ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟได้3แต้มติดครับ แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ 3-0 ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ลูกออกครับ 0-3 ครับมินตาจีเสิร์ฟ ภูมิบะขามเปิดได้ครับเสกสรรชงขวา กระโดดเหยียบได้ดีครับ 3-0 เสกสรรเสิร์ฟ เกยาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยังชงกลับมาได้สวยครับ มาดูจังหวะเสิร์ฟของมินตาจีครับสกอร์อยู่ที่ 0-3 มินตาจีเสิร์ฟเสกสรรเปิดซ้ายได้ครับ ชงสวยอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับโอ้โหเจ้าภูมิเตะหนักหน่วงจริงครับ 3-0 เสกสรรทับทองเสิร์ฟ กระดงเลชงห่าง แต่ยอครับภูมิบะขามเกี่ยวหลังเท้าครับ ชงค่อนข้างห่างครับ ติดเกี่ยวครับ มินตาจีโอ้โห แต่ยัดลำตัวเจ้าภูมิเลยครับ0-3ครับมินตาจีเสิร์ฟ เสกสรรเปิด ชงค่อนข้างห่างครับ โอ้ลูกนี้เจ้าภูมิเตะใส่เนตครับ1-3ครับมินตาจีเสิร์ฟ เสกสรรยังเปิดได้ครับ โอ้โหลูกนี้ภูมิบะขามดึงใส่มินตาจีเลยครับ3-1ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ โอ้โห โอ้โหลูกนี้ออกครับ มองจากมุมนี้นึกว่าลงครับ1-3ครับมินตาจีเสิร์ฟ เสกสรรเปิดขวาแตกครับ มินตาจีเสิร์ฟครับ ภูมิบะขามเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับเสกสรรยังชงได้สวยครับ3-2ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ เกยาเปิดหัวได้สวยครับ2-3ครับมินตาจีเสิร์ฟ พลิกเน็ตไปภูมิบะขามเปิดไม่ออกครับต้องลากเล่นเองครับ ยังโดดเหยียบเอาตัวรอดได้ครับ3-2เสกสรรทับทองเสิร์ฟ ลูกลงครับ จังหวะเสิร์ฟเข้าช่องพอดีครับ4-2ครับเสกสรรเสิร์ฟ ลูกดีครับมินตาจีข้องใจครับ มินตาจีขอ challenge ครับ
ความมืดเลย โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับความเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
สรุปผลการ challenge นะครับมุมกล้องไม่เห็นนะครับ ก็ ยกผลประโยชน์ให้เสกสรรครับเพราะว่ากรรมการตัดสินแล้วครับ5-2ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
พี่เสกเสิร์ฟมาเปิดดี
เกยาเปิดได้สวยครับอ้าว ลูกนี้มินตาจีเตะออกไปเยอะครับ ดึงซ้ายเกินไปครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ เสกสรรเสิร์ฟออกเยอะครับ2-6ครับ มินตาจีเสิร์ฟ เสกสรรโดดเปิดขวาได้ครับ
ยกมาสวยมาก
ชงมาได้สวยครับ
ภูมิเตะ
เจ้าภูมิเตะเด็ดขาดครับ
เรียบร้อยครับ ประเทศ
6-2เสกสรรทับทองเสิร์ฟ
พี่เสกเปิดมากลางเปิดไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
กระดงเลเปิดไม่ดีครับโอ้โหลูกนี้ไม่ทันแล้วครับ
ได้แต้มครับยังอยู่กันครับโอ้ยก็อดีตทีมชาตินะครับ
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ มินตาจีเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่นก็แตกครับ
โอ้โหลูกนี้เตะพลาดครับ8-2ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
เตะอยู่ที่สนามพุทธบูชา 39ครับงอแง
มินตาจีเปิดได้สวยครับกระดงเลชง
ไม่งอแงครับแต่เขาก็
ได้เตะเต็มข้อบ้างแล้วครับ
เหลี่ยม การดึงเกมครับ
2-8ครับมินตาจีเสิร์ฟ
2-8 นะครับ
ภูมิบะขามยังเปิดได้ครับ
เปิดมาเตะดี เตะดีมากครับสุดยอดน้องโนเตะตอนไหนครับโอ้ย
8-2 ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
เขาไม่มีใครสู้เลยครับพี่บอยครับไม่มีใครสู้โนเต็มเลยสนามนี้แบบว่า
2-8ครับมินตาจีเสิร์ฟ
โนโหดมากเฮ้ยมันก็มากหน่อย
ภูมิบะขามยังเปิดได้สวยครับ
ดี ยกสวยเตะดีครับ เตะเสิร์ฟเร็วไปครับ
8-2
เสกเสิร์ฟดี
กระดงเลแตกครับ
เลยได้แต้ม
9-2
เดี๋ยวผมรีบกลับมาวันที่3 มารอแป๊บ
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ
เสิร์ฟดีเปิดดี ยกมาสวยมาก
มินตาจีเตะดีครับ
นี่ หายครับ
เอ้าพี่โชค พี่โชค ไลฟ์สดเสร็จไปร้องเพลงที่ไหนต่อครับ
ไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวน่าจะกลับไป
ไป ร้องเพลงที่ไหนต่อ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับมีงานที่อยู่ไปครับ
2-9มินตาจีเสิร์ฟ
เสิร์ฟมาพี่เสกเปิดไป
เสกสรรเปิดขวาได้ครับ
ขวาโอ้ลากครับลูกนี้โอ้ย
เล่นเองครับ 9-2
ครับ9-2ครับ
ภูมิบะขาม
หวดหลังเท้าไปออก
เสิร์ฟ ลุกออกครับ2-9ครับมินตาจีเสิร์ฟ
มาแล้วครับเมื่อกี้เสิร์ฟยอดพี่เสก
เสกสรรเปิดลูกแรกได้สวยครับอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ
ยกมาดี เตะดีครับ มันเมืองอยู่แล้วบัตรชัดเจนสุดยอดครับคุณหลงทาง
9-2ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
มินตาจี VS
มินตาจียังเปิดหัวได้ครับ
แพ้ครับก็ไม่แน่นะครับ
เริ่มมีเสียงยั่วครับมินตาจีครับมินตาจีเสิร์ฟครับ
เลยครับอาจารย์จะได้700ครับเหลือ400
ภูมิบะขามเปิดไม่ดีครับเสกสรรไล่ชงค่อนข้างต่ำ
มาดีพี่ภูมิเตะดีครับ
แต่ว่าเจ้าภูมิยังเตะแก้ไขได้ดีครับ9-2
9-2นะครับพี่เสกเสิร์ฟไปไหนครับ
เสกเสิร์ฟ
เสกเสิร์ฟไปดี
กาดงเลแตกครับ
แตกเลยครับเปิดเลยครับ
10-2ครับ
10-2ครับค่อนข้างลำบากครับ
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ
มา ต้องลากแล้วครับ
มินตาจีลากเองครับ เกือบติดเกี่ยวเสกสรรครับ
2-10
2-10มินตาจีเสิร์ฟยอดครับเสกสรรเปิดหลังเท้าสบายครับ
ยกมาดี
โอ้โหอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ10-2เสกสรรทับทองเสิร์ฟ
ดี
กาดงเลแตกครับ
11-2 แต้มเดียวสั้น
11-2 เสกสรรทับทองเสิร์ฟยอดครับ
ดี ยกดี ดี
2-11ครับมินตาจีเสิร์ฟ
กำลังใจให้เพจตะกร้อขุนโจรครับ
เสกสรรเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ยกไล่มาได้ภูมิเตะไม่มีปัญหาครับ
โอ้โห เจ้าภูมินี้ร่างกายฟิตมากครับ 11-2 เสกสรรเสิร์ฟ มินตาจีเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับกระดงเลยังชงกลับมาได้ครับ ลูกนี้เตะฉีกดีครับ
2-11
2-11 มินตาจีเสิร์ฟ
จีเสิร์ฟมา
ไม่ข้ามครับ 11-2 เสกสรรเสิร์ฟ เกยาเปิดได้ครับ
ดี
เอาติดเกี่ยวเจ้าภูมิครับอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เอากลับไปคืนทันควันครับ
ขึ้นอย่างนี้ก็โดนเลยครับ
ลูกเดียวเกมครับสกอร์ค่อนข้างขาดครับ 12-2
12-2เสิร์ฟไปไหนครับ
เสกสรรเสิร์ฟ พลิกเน็ตไปจบเกมครับ
ม้วนเดียวเลยครับ
ครับจบเกมแล้วทั้งคู่ก็ ยกมือขอโทษขอโพยกันครับ สรุปผลการแข่งขันครับ เสกสรรทับทองกับเจ้าภูมิบะขามเอาชนะไปขาดลอยครับ 13-2 ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ